สวัสดีเช่นเคยค่ะทุกคนวันนี้มา ทำความรู้จักกับอะไหล่จักรนะคะทุกคนนี่ค่ะอะไหล่จักรเล็กนี่นะคะนี่ค่ะจักรตัวนี้นะคะ ใครมีบ้างคะจักรตัวนี้นี่ ใครมีบ้างคะจักรตัวนี้นี่ค่ะ จักรเล็กนะคะจักรเล็กอันนี้คือจักรเล็กนะคะ เนี่ยค่ะทุกคน ตีนฝีนี่ค่ะตีนฝีอันนี้นะคะ มาแนะนำเรื่องกับเกี่ยวกับตีนฝีจักรนะคะนี่เขาเรียกว่าตีนฝีจักรธรรมดานะคะ อันนี้เย็บตะเข็บธรรมดานะคะทุกคน นี่ แบบนี้นี่ตรงนี้ใส่ตรงนี้นะคะนี่ใส่ตรงนี้นี่ ใส่เข้าไปตรงนี้นะคะนี่ เขาเรียกว่าตีนฝีนะคะนี่ก็หมุนให้แน่นนะคะ เข็มก็จะลงตรงกลางตรงนี้นะทุกคน นี่ค่ะได้ก็จะสอดอยู่ตรงตีนฝีนี้นะคะนี่ เขาเรียกตีนฝีธรรมดานะคะ จ้ะทีนี้ก็มารู้จักกับ ตีนฝีติดซิปซึ่งวันนี้เราจะทำ คลิปติดซิปธรรมดาให้เพื่อนๆชมนะคะ ตีนฝีติดซิปแบบ ข้างเดียว ปกติตีนฝีติดซิปมันก็จะมี สองอย่างนะคะอย่างหนึ่งก็หมุนมาทางนี้อย่างหนึ่งก็ล็อกมาทางนี้ ก็ได้แต่อันนี้ข้างเดียวนะคะติดเข้า ก่อนที่เราจะติดซิปนะคะเราจะต้องเปลี่ยนตีนฝีธรรมดาออกนะคะ แล้วเอาตัวนี้ไปแทนตีนฝีธรรมดานี่เขาเรียกว่าตีนฝีติดซิปนะคะ เสร็จแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะมาทำการ ติดซิปให้ดูนะคะเนาะ ทีนี้ก็เป็นตีนฝีม้วนริมนะคะม้วนริมม้วนระบายนะคะ ม้วนริมระบายนี่เขาจะเข้าไปในช่องนี้นะคะ นี่ต้องใช้ตีนฝีช่วยนะคะม้วนริมเล็กๆนี่ม้วนอันนี้เขาเย็บเอาเนาะ นี่เราจะมาม้วนริมแบบชายเสื้อแบบนี้นะคะชายเสื้อแบบนี้นะคะ นี่คือตีนฝี ม้วนริมนะคะ อันนี้ ตรงนี้จะใส่ตรง ก่อนจะใส่ตีนฝีม้วนริมเราก็จะเอาตีนฝีธรรมดาออกก่อนนะคะแล้วนี่ไปใส่แทน เหมือนเช่นเคยกับตีนฝีติดซิปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตีนฝีม้วนริมเหมือนกันนะคะแต่จะใช้กับอีกจักรชนิดนึงนะจะเป็นจักรซิกแซกตัวนั้นนะคะ ฝีเขาจะสูงนะคะทุกคนนี่สูง ตรงนี้ตรงขาเขาจะสูงนะแต่ใช้ม้วนริมเหมือนกันนะคะทุกคนเนาะ อันนี้ก็เป็นม้วนริมสมัยก่อนเนาะตั้งแต่เราเรียนใหม่ๆเขาจะส่วนมากก็จะเป็นเสื้อระบายเนาะก็ใช้ม้วนริมเยอะเลยนะคะ มี 4-5 อันเลยนะคะนี่ค่ะ อันนี้ก็ม้วนแบบแบนนะคะมีม้วนแบบแบนด้วยนะคะ นี่ ตะเข็บจะแบนนะคะแต่เป็นเย็บ ตีนฝีม้วนริมนี้เราใช้กับจักรซิกแซกนะทุกคนเนาะ จักรซิกแซกนะคะเขาจะม้วนจึ๊ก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 ม้วนไปอย่างนี้นะเป็นซิกแซกไปนะคะเป็นซิกแซกก้างปลานะทุกคนเนาะ ฝีได้จะเป็นเหมือนก้างปลานะจะม้วนไปเลยนะคะม้วน ริมให้กลมเลยนะคะแต่อันนี้เป็นใส่กับจักรธรรมดาเย็บเอานะคะเป็นเย็บเป็นแบนเอานะคะ ทีนี้เราก็ได้มารู้จักกับตีนฝีหลายๆอย่างเนาะ อันนี้เป็นตีนฝีใส่ ซิปเก็บเนาะทุกคนซิปเก็บนะคะก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะตรงนี้นี่ ตรงนี้ร่องฝีจะเข้าไปตรงนี้นะคะร่องซิปจะเข้าไปตรงนี้ ตรงนี้ก็ใส่ตรงจักรนี้นะคะใส่ตรงจักรขึ้นมาอย่างนี้นะคะ มันก็ ต้องเอาตีนฝีธรรมดาออกแล้วค่อยเอาตัวนี้ใส่แทนนะคะทุกคนเนาะเดี๋ยวเราจะมาทำให้ดูคลิปต่อไปนะคะโปรดติดตามตอนต่อไปนะคะทุกคน วันนี้เราก็มีตีนฝีครบแล้วนะคะคนครบ ใส่เก็บไว้อย่างดีเลยนะคะใส่กล่องไว้ <laughs> ถ้าหล่นแล้วก็หาลำบากเนาะทุกคนเนาะ ก็ไปซื้อตามร้านก็มีนะคะตามร้าน ร้านอุปกรณ์ก็มีขายนะคะ จะแบบไหนก็มีขายไม่แพงอะไรจากไม่แพงนะคะเดี๋ยวนี้เขาก็สั่งซื้อทางออนไลน์ก็ได้นะคะทุกคนนะ ตีนฝีอันนี้เรายังใช้จักรเก่าอยู่นะคะ จักรเก่า คน จักรเก่า เราใช้จักรเก่าจักรอันนี้ซื้อมาตั้งแต่ ได้30 ปีแล้วค่ะจากคันนี้ นะคะทำเงินมาเยอะแล้วนะคะเลี้ยงชีวิตมาเยอะแล้วเนาะ จักร อันนี้เป็นจักรธรรมดานะคะ จักรซิกแซกเราก็มีอยู่อีกอันหนึ่งเดี๋ยวเราจะไปเอามาล้างน้ำมันอยู่นะคะเพราะว่า ไม่ได้ใช้นานเข้าสนิมเกาะแน่นเลยนะคะต้องมาซ่อมใหม่ คนเนาะ เราก็อุปกรณ์จักรเราก็จะเก็บไว้ที่ลิ้นชักจักรนี้นะทุกคนนะจักรเขาจะมีลิ้นชักสองข้างนะทุกคน นี่ค่ะจักรนี้เขาจะมีลิ้นชักอยู่สองข้างนะคะ แล้วก็มีพับอยู่ข้างหน้าด้วยแล้วก็สามารถเก็บไว้ได้แล้วก็หาสะดวกในการ ใช้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแหนบตัดได้นะทุกคนนี่ตัดสะดวกสบายนะคะนี่ หนีบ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 นี่หนีบแบบนี้นะคะทุกคนเนาะ อุปกรณ์การตัดเย็บก็มี ประมาณนี้นะคะทุกคนเนาะ จะขาดไม่ได้ก็คือกรรไกรนะคะกรรไกรซึ่งจะต้องมาตัดผ้าเป็นประจำนะคะกรรไกรตัดผ้านะคะ เราก็จะเก็บไว้ที่จักรแล้วก็มีน้ำมันจักรด้วยนะคะทุกคน น้ำมันจักรซึ่งเราจะต้องล้างจักรเช็ดจักรทุกวันนะสำหรับช่างมืออาชีพนะคะ ค่ะคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะคะเพื่อนๆนะเดี๋ยวเราจะมา ใส่ซิปให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งนะคะนี่ค่ะเตรียมมาแล้วนะคะ นี่เตรียมมาแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะ ทำให้ดูคลิปต่อไปนะคะทุกคนเนาะ โอเคค่ะวันนี้เรามารู้จักกับ อะไหล่จักรนะทุกคนอะไหล่จักรก็จะมีตีนฝีหลายๆอย่างตีนฝีเย็บ ไม่ใช่ว่าจะใช้ฝีเดียวแล้วเรียบร้อยเลยทีเดียวไม่ใช่นะคะ การเปลี่ยนซิปเราก็จะต้องการติดซิปกระโปรงกางเกงเราก็ต้องเปลี่ยนเป็นตีนฝีซิปนะคะทุกคนเนาะ คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนจ้า เจอกันใหม่นะคะมีอะไรข้อสงสัยก็ ถามได้นะคะเพื่อนๆพี่น้องทุกคนนะสำหรับช่างเย็บผ้าจ้ะ